สวัสดีครับสวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้เดี๋ยวบอลจะลงทะเลครับ จะมาจับปูหินครับ แล้วก็ หาหอยจ๋อครับว่าจะได้หรือเปล่า เดี๋ยวเราจะไปทำเมนูกินกันนะครับ ว่าจะได้หรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูกัน บรรยากาศโอ้โห สวยงามมากเลยครับวันนี้ ไปครับเดี๋ยวเราลงไปข้างหลัง ไปจับปูกันครับ แล้วก็เจาะหอยครับข้างหน้านู้น นี่ครับที่บอลเอามา เอาทั้งมาสองลูกครับวันนี้สีเขียวลูกหนึ่งแล้วก็ทั้งซี่ลูกหนึ่งครับ เอามาสองลูกเลย ก็จะมีทีจับปูนะครับ แล้วก็ทีจอห้อยนะแล้วก็ทีไส้ครับ โอเคไปครับลุยกันดีกว่า นี่ครับเดินลงมาแล้ว ข้างหลัง โอ้โหหอยอันนี้เยอะเลย หอยจ้อครับ ลองดูก่อนครับว่า มีมันเยอะเปล่า ตัวมันก็อาจจะไม่ใหญ่นะลองดูครับ หอยนี่บอลคิดว่าบอลจะไปทำไข่เจียวนะ แล้วก็ปูอาจจะแบบทำแกงเผ็ดครับ ได้แล้วครับ ไปครับเดี๋ยว ลองเดินไปจับปูดูก่อนครับว่ามีปูหรือเปล่า ลูกมันครับ ลูกปูหินนี่มันจับมาดูโอ้ออกไปแล้ว ยังไง ปึ๊บ ไปแล้วครับ ที่บอลเดินดูนี่ครับมีครับแต่ว่าตัวเล็กเยอะเลย ในลุ่มมีอยู่ครับนั่นแต่ตัวเล็ก เจอแล้วครับตัวนึงมันจะฟังลงไปแล้วนะ ปึ๊บ โอ้โหหายไปเลย หายไปแล้ว มันจะเจอตัวหนึ่งครับตรงนี้ นี่ได้แล้ว โอ้ได้แล้วครับ ตัวเมียไม่มีไข่ด้วยนะ ตัวครับ นี่ได้เลย ไม่มีไข่นะครับโอ้โห เจออีกตัวครับอยู่ตรงนี้ ได้เลยโอ้โหไม่มีไข่ด้วย ตัวเมียอู้ลุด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  เอาไปครับ ปึ๊บ ปึ๊บได้เลย นี่ สี่ตัวแล้วนะ มันเจออีกหนึ่งตัวครับฟังลงไปแล้วนั่นน่ะตัวใหญ่เลย นี่จับ ได้ไหมครับ ได้แล้ว โอ้โหไม่มีไข่ด้วยนะ ตัวใหญ่เลย โอ้โหเจออีกหนึ่งตัวครับนอนอยู่เลยนี่ ตัวผู้ครับอัคระเต็มเลย นี่ โอ้โหตัวเป็นสีแดงเลย ประมาณตรงนี้ครับ ประมาณตรงนี้ โอ้วิ่งออกมาเลย ตาม มานี่เลย ตัวได้แล้วครับ ตัวเมียอีก โอ้โหไม่มีกล้ามเลยทีนี้ ปึ๊บจับกับมือเลย เจอตัวครับ ฟังเลยฟังไป ฟังไปตรงนี้ครับ ได้เลย โอ้โหรุดอีกแล้ว เดินอยู่ครับเดินอยู่ครับ ได้แล้วครับ เจอหนึ่งตัวครับ ฟังไปเลย กำลังจะฟังครับ ปึ๊บ โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ โหดสุดด้วย นี่ ได้แล้ว ได้แล้วครับ ใส่ตัง <laughs> เกือบจะไม่ได้ ตัวใหญ่กว่าเพื่อนเลยตัวนี้ ได้หลายตัวแล้วนะ เจออีกตัวครับฟังลงไปแล้ว ปึ๊บ ได้เลยตัวเมียครับไม่มีใคร โอ้ได้หลายตัวแล้วครับ เจออีกตัวครับ ตาม มานี่เลยได้แล้ว ปึ๊บ ลงไป เจอตัวใหญ่อีกตัวครับไปเอาตัวนี้ก้อนครับแล้วเดี๋ยวเราไปจ่อยกัน บอลคิดว่าน่าจะพอเหรอ นี่ไงตั้งลงไปเลย นี่ ตัวผู้ครับ โอเค พอแล้วครับ ได้เป็น10ตัวเลยนี่ พอแล้วได้เยอะเลย มาครับจ่อไว้กัน เอาไว้ได้สัก ถ้วยหนึ่งครับทำไข่เจียว โหแข็งมากเลย โอ้โหมันเยอะด้วยครับ อุ้ยรุด นี่ครับ โอ้ยน้ำกระเด็น มันเยอะเลยอันนี้ น้ำกระเด็นเต็ม โอเคครับมาตอกอีก 2-3 ตัวครับเดี๋ยวเรากลับบ้านกันดีกว่า พี่บอลคิดว่ามีตัวใหญ่อยู่ข้างหลังอีกชั้นหนึ่งครับดู โอ้ใช่จริงครับ เมื่อกี้ตรงนี้ก็มีตัวนะครับรุดออกมานี่ เดี๋ยวต้องใช้ มือจับครับแล้วตอก เล็กได้ครับตัวนี้ แข็งมาก ได้อยู่ครับ โอ้ยหลุดเลย โอเคครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านนะ นี่ครับบอลมาถึงบ้านเลย นี่ปูที่ได้ครับ ยังไม่ตายเลยครับ เดี๋ยวบอลจะ ทำให้มันตายก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปเตรียมวัตถุดิบกันนะครับว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปเก็บใบชะพูครับหลังบ้าน เอามาแกงกันครับ นี่ครับใบชะพูเก็บก่อน มีออดิบด้วยนะ เก็บพอแกงครับ ใส่ไปหอมๆเลยนี่ วันนี้ ใบใหญ่ดีครับ โอเคครับ นี่ครับปูบอลทำเสร็จแล้ว โอ้น่ากินเปล่าครับ โอเคครับนี่วัตถุดิบที่ว่าบอล ทำความสะอาดแล้วครับ ใบชะพูครับ แล้วก็ห้อยบอลทำเรียบร้อยแล้วครับนี่สะอาดแล้ว แล้วก็จะมีใบมะกรูดนะครับแล้วก็ต้นหอมกับขึ้นฉ่ายครับเดี๋ยวบอลจะใส่ในไข่เจียวนะ ไข่เจียว จะใช้ไข่3ลูกครับแล้วก็มะนาว แล้วก็กะทิครับ กะปิ เครื่องแกงเผ็ดครับ มาลงมือทำกันดีวะ โอเคครับ เปิดแก๊สครับ ใส่กะทิเข้าไปครับ อีกกองหนึ่งครับสองกอง เครื่องแกงครับ อีกนิดนึง กะปิครับ ผัดให้หอมก่อนนะครับ เดี๋ยวบอลจะใส่ปูลงไปนะ โอเคนะครับบอลใส่ปูไป ใส่น้ำหน่อยหนึ่งครับ โอเคครับฝานใบชะพลูครับ เดี๋ยวเราไปปรุงรสกัน บอลตั้งไว้ก่อนครับปู ใส่หมดเลย โอเคนะครับ มาบอลปรุงรส บอลใส่น้ำตาลปี๊บนะครับ ผงชูรสครับ แล้วก็เกลือ ใส่เกลือนะครับ ประมาณครึ่งช้อน เปิดแก๊สอีกทีครับ โอ้น่ากินมากเลย น่ากินครับ โอเคนะครับบันใส่ใบชะพูนะ โอ้ยุบหมดแล้วครับ หอมเลยเนี่ย โอเคครับใบมะกรูดมาเลย โอเคนะครับบันซิกใบมะกรูดใส่ลงไปด้วย เพิ่มความหอมครับ ตั้งน้ำมันแล้วครับใส่ลงไปเลย โอเคนะครับเสร็จแล้วบนเอาใส่จานเลยครับ โอ้น่ากินไหม ไข่เจียวครับ หน้าตาอาจจะไม่ค่อยสวยครับเพราะว่า ตัวหอยเยอะมากเลยครับเวลาพลิกนี่แตกหมดเลย โอ้น่ากิน โอเคครับไปแล้วครับ พบกันไม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบายครับ